ว่าไงจ้าโอ้โห ซอยสองด้วยแกงจืด
สวัสดีครับเพื่อนๆณขณะนี้ผมอยู่ที่ตลาดมั่นคงมหาชัยครับผม
มาที่เดินไปดูละโอ้โหไปให้ไวนะครับ นะแกงจืดสาหร่ายทะเล
เดี๋ยววันนี้พาเพื่อนๆมานี่เลย
เออ ซอยสองด้วยเลยแกงคั่วหอยขม
ลาบทอด ชุดละสี่สิบบาท
ใบชะพูยอดมะพร้าวอ่อนโอ้โห
พ่อค้ารูปหล่อด้วย เมื่อกี้คนลุมไปแล้ว
และยอดมะพร้าวแล้วหอมด้วยนะ ทานแล้ว โอ้ น้ำแกงก็เข้มข้น
ทางร้านเขารับสแกนด้วยนะ
นะ อันนี้ พิสูจน์ได้นะครับความอร่อยไม่ต้องกลัวเลยท่านเคยซื้ออยู่แล้ว
นี่น่ารับประทานมาก
นะแกงคั่วหอยขม
ถุงละสี่สิบบาทเนาะ พ่อค้ามาขายที่นี่วันไหนบ้างบอกกันนิดนึง
น่าจะเป็น ประมาณวันจันทร์ครับวันจันทร์พฤหัส
วันจันทร์กับวันพฤหัสสองวัน
ประมาณสองวัน ใช่
เริ่มขายกี่โมงอะพ่อค้า
บ่ายสามครับ
บ่ายสาม ทุ่มครึ่ง
วันนี้น่าชื่นใจกับลูกค้านะครับเดินทักทายกับลูกกับพ่อค้าแม่ค้าเออแม่ค้าได้ยิ้มแย้มแจ่มใสนะขอบคุณนะครับนะขอบคุณสำหรับลูกค้าที่น่ารักทุกท่านเลย
บ่ายสามถึงทุ่มครึ่ง แล้ววันอื่นขายที่ไหนครับพ่อค้า
นะยังไงก็
วันอื่นศุกร์เสาร์อาทิตย์จะอยู่เวิลด์มาร์เก็ตครับ
ถ้านึกถึงกับข้าวมื้อเย็นก็อย่าลืมนึกถึงตลาด
อ๋อฮะ
ตลาดนัดเวิลด์มาร์เก็ตตลาดกลางคืนนะครับ
มั่นคงมหาชัยนะ อ่าเป็นกับข้าวที่อร่อยๆฝาก
ครับผม
สั่งได้เลยครับ
ท้องไว้ที่ตลาดมั่นคงเลยเริ่มจากงานแล้วนะครับแวะเข้ามาเลย
ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆ
นะเสร็จจาก
ทางร้านเขามีผักให้สองอย่าง
เสร็จจากภารกิจถ้ามีธุระการงานก็แวะเวียนเข้ามาผักสดผลไม้ของสดของแห้งนะครับเรามีให้ท่านครบที่ตลก ครบที่จบที่ตลาดมั่นคงมหาชัยนี้เลยอ่าแวะเข้าเวียนกันเข้ามาอย่าเดินกันทั่วๆทุกรอบทุกซอยอย่างเงี้ยบอกแล้วว่า
ตลาดเวลมาร์เก็ตเนี่ยขายช่วงไหนเช้าหรือตอนเย็นฮะ
ท่านจะพบกับความอร่อยของทุกร้านนะครับ
จะเป็นช่วงตลาดเย็นครับ
อันนู้นก็อร่อยนี่ก็
เป็นตลาดเย็นเนาะ
ตลาดกลางคืน
อร่อยนะเออลองซื้อไปทานดูได้นะครับไม่ผิดหวัง
ตั้งร้านห้าโมงเย็นถึงสี่ทุ่ม
โอเค
แน่นอน แล้วอีกอย่างหนึ่งตรงที่ว่าขายไม่แพงด้วยนะอร่อยด้วยไม่แพงด้วยสถานที่แล้วก็สะอาดสะอาดสะดวกสบายรถยนต์จอดฟรีมอเตอร์ไซค์จอดฟรีห้องน้ำก็ฟรีนะตลาดเปิดขายตั้งบ่ายสองโมงถึงสองทุ่มนะครับหยุดเฉพาะวันอาทิตย์วันเดียวเท่านั้นนะยังไงก็แวะเวียนเข้ามานะครับนะตามนี้เลยจะเป็นลูกจงลูกชิ้นนี่ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดซอยสาม เดินซอยสี่ซอยห้าแวะเข้าซอยสามมาเลยครับซอยสองซอยหนึ่งนี่รู้สึกว่านะจะแน่นและเอาขยับมาหน้านี้กันบ้างเออตามที่บอกเลยนะหน้านี้มีอะไรบ้างเนี่ยอร่อยอร่อยแวะเข้ามาเลยจ้ะไก่ใต้น้ำอยู่ซอยสี่นะครับไก่ใต้น้ำ นะ ซอยเดียวกันนี่เลยขนมตาล
วันนี้เอามากี่โลอะครับคุณพ่อค้า
มามาไม่เยอะครับประมาณสิบโล
สิบโลนะ โอเคยังไงพ่อค้าวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ